มา
เอามาเหรอ
เออ มาเดี๋ยววะ
รู้จักตำนานป่ะ
ตำนานก็อยู่ส่วนของตำนานไปเดี๋ยววะมึงจะมายุ่งอะไรกับรุ่นใหม่อย่างกูวะ
ฮะ เออ ตั้งแต่กี้เดอะเบสอะไอดิกี้คือตำนานโนหนึ่งรู้จักเปล่าไปหาดู
เอาเพลงเอาเพลงขึ้นไหม เออ เออ เอาเลย
พวกกูเดอะเบสรู้จักเปล่ามาดิ อ่ะ มาดิ รู้จักเปล่า รู้จักเปล่า
ไอ้เหี้ย
รู้จักตำนานเปล่าเฮ้ย รู้จักเปล่า พวกกูเดอะเบสรู้จักเปล่า
1-0แล้วนะ1-0แล้วนะ มามาต่อเลยเดี๋ยวมันยาวไป
มันดิ ไม่ต้อง
ตีทีเดียวพอ
มาวิ่งเล่นนะ ไม่ต้องมาวิ่ง
อย่างงี้ปะ หืม อย่างงี้ปะ
<coughs> ไม่ใช่พลาดไงมาดิ
หืม
พอตั้งแต่เมื่อวานแล้วมา
ตำนานก็อยู่ส่วนตำนานสิวะ
จะแพ้อะไรหนา
มาดิตีท่าผิด
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
ว้าวนะ อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จากว่าว
มาตีโดนหลุมวะ
ขี้อ่ะ
โทษทีว่ะขี้แค่ไม่กี่แบบขี้แบบฟุกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวต้องขี้แบบทีเดียวเท่านั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อเอาดีจะอัดตัวอัดหัวมันก็ตายเหมือนกัน
เออ มาดิวะไอ้สัตว์ ได้ ขี้
แต่กูว่าตบมึงร่วง มันคงไม่มีใครขายอ่ะ ไม่เปิดข้างซ้ายนู่น
เพลงชื่ออะไรวะแค่จะฟังใช่ปะเพลงอ่ะ ใช่ปะ
อ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้คีย์บอร์ด DINO มันบอกอ่ะ มา
เฮ้ย ไอ้กินลงมาเองแหละ
เออ
มาดิ
ดิกกี้แมงโก้เหรอนะในช่อง
มาดิ เฮ้ย
ตำนานก็อยู่ส่วนตำนานสิครับคุณดิกกี้
มาดิ
ปิดพัดลมก่อนไอ้เหี้ยลมดังไอ้สัตว์
อะไรนะ
พัดลมมันดังแล้วนึงเนวปิดพัดลมอยู่
เอ๊ะ
คิดแล้วหนึ่ง
อืม อุ้ยเผลอถีบ อ่า
ใช่ปะเออเพลงชื่อแค่จะฟัง
รีเจนคืออะไรรู้ป่ะรู้ป่ะรีเจนคืออะไร
ตำนานไง แล้วตำนานคืออะไรอ่ะตำนานก็คือสิ่งที่มันเก่าแก่อ่ะ
เออ เอ้ย เอื้อ
หืมไอ้แค่ตำนานอ่ะ เด็กรุ่นใหม่เขาจะเดินอ่ะรุ่นแก่ๆรุ่นเก่าๆออกมาได้ละ ก็กูโดนแก๊งของดิกกี้หมายหัวแน่เลยเฮีย
มา
เดี๋ยวแม่งอัดตัวกูตายอีก มาไอเดอะเบส
ไม่ครับอัดตัวอัดตัวอัดหัวมันก็ตายเหมือนกัน
วิ่งซ้ายหมุนหนึ่งรอบ
ฟังไว้แค่นี้ล่ะ
สวน เฮ้ย
ไม่เปิดข้างหน้า ไม่เปิดข้างหลังนู่น ตัดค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 ัดได้ปะ
ไม่ได้ เรามีเปิดไมค์ด้วยเรามีเปิดไมค์ด้วย
ฮะ มาดิไม่ต้องคัดสิมาดิให้ลงด้วยปะมา
เออ เออเดี๋ยวเราเอาลงจริงด้วยไม่ต้องพูด
มาดิ
เออ
ไม่เคยกลัว
ดิกกี้แค่มีดีแค่แบบ ขี้แบบ ตอนหลังๆอ่ะคือ DINO ขี้ก่อนเข้าใจปะ
พอดีไม้ไม่ถนัดอะถนัดหมัด
มันก็ได้นะ เหมือนเขาอีกคลิปนึงขี้
ผมไม่ได้มาเล่นๆนะ
ขี้อุ้ยเหี้ยมันตีท่านี้อีกแล้วไอ้เหี้ย
เอื้อ
ไอ้เหี้ยตีท่าเหี้ยนี้อีกแล้วแม่ง
ไอ้เหี้ยกูตาย
ไปจบแล้วอ่ะดิกกี้
ขออีกทีขออีกทีเพลงจบแล้วมาดิมาอีกรอบนึง ไอ้แม่ง
มาดูว่าดิกกี้
คลิปลงอะ ดิ
ดิกกี้เป็นตำนาน DINO มันคือ อันนั้นว่ะรุ่นใหม่ว่ะรุ่นใหม่ไฟแรงเฟอร์รู้จักปะ
เลอะเลอะ
ไฟแรงโพดอ่ะ
อ่า ต้องมีชุดแบบว่า
เอาไม่มีเพลงแล้วเหรอ
เพลงอยู่ไหนอะเพลงอะไรอะ
เพลงอะไรก็ได้ลักกี้ก็ได้มาเดี๋ยว
ไม่ต้องใจเดี๋ยวค่อยใส่มาดิมาอีกรอบนึงก่อนลักกี้ค่อยหมัดมาดิ
ได้ ขี้ซะบ๊ายบาย
ไหนอะ ไหนอะ ไหนอะ
โอ้ยเวน หัวแข็งนั่นเราอ่ะ เย็ดไอ้เหี้ยชนะกูได้ทีเดียวทำเป็นแอคไอ้สัตว์นรกหึ ไอ้เหี้ยอะไร
มาดิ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 ต่อให้
เลือดอุ้ยเชี่ย
ต่อให้ ต่อให้
เลือด เลือดน้อยแล้วไม่เตรียมตัวหรอไม่เตรียมตัวหรอ
ต่อให้ หมัดดีกว่า หมัดดีกว่ามาหมัดดีกว่า
มาเหรอโอเค ปิดเลยละกัน
มาดิ